ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดบ้านคนดังมาแล้วครับ พามาเปิดประวัติแท้จริงเซบาสเตียน ลี สามีดิว อริสรา หนุ่มหล่อเพอร์เฟคที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ เป็นถึงนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวไต้หวัน และไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายอย่างแน่นอน และล่าสุดสร้างความตกอกตกใจอยู่ไม่น้อย สำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของดาราสาวดิว อริสรา กับสามีหนุ่มเซบาสเตียน ลี หลังถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันแล้ว จากกรณีเมวาสนาอินทแสงไฮโซพันล้านเจ้าของแบรนด์ดัง โพสต์ตามหาของแบรนด์เนมหรูมูลค่า หกสิบสอง ล้านบาท ที่ดิว อริสรายืมไปจากเธอ แต่กลับไม่ได้คืน และถูกขายกระจายไปยังร้านต่างๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหลังจากนั้นเมย์ได้แจ้งความและมีกระแสข่าวเพิ่มเติมว่า ดิวขอยืมของแบรนด์เนมเหล่านั้นเป็นหลักประกันเพื่อใช้หนี้กับซุงสตาวินนาคทองเพชร แต่สุดท้ายของเหล่านั้นไม่ได้ถูกคืน และทำให้เมย์ต้องฟ้องร้องดิวในข้อหาฉ้อโกง ดิวอ้างว่าเมย์รู้เรื่องของการนำของไปจำนำ แต่เมย์ยืนยันว่าให้ยืมไปเพียงเพื่อค้ำประกันเท่านั้น ทำให้มีคนสนใจสามีดิว อริสราอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนเคยรู้ประวัติเซบาสเตียน ลี สามีของดิว อริสราทองบริสุทธิ์ หนุ่มหล่อสุดเพอร์เฟคที่ดาราสาวเคยบอกว่าเป็นถึงเศรษฐีตำแหน่งนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวไต้หวัน พร้อมกันนี้ดิว อริสรายังยืนยันว่าเซบาสเตียน ลี สามีของเธอนั้นไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายอย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้ดิว อริสราเคยเล่าว่าเซฟหรือเซบาสเตียน ลี เป็นคนที่มากรุงเทพตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆ เนื่องจากว่าเขาเรียนจบด้านนั้นมา หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับการทำอาหาร หลังจากเรียนจบก็ได้กลับไปที่ไต้หวันเพื่อทำธุรกิจของเขา ซึ่งธุรกิจของเขาก็เป็นธุรกิจด้านอาหารที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก มีแค่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ เซฟได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคและลองลงทุนในธุรกิจอีกด้านหนึ่ง คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดระบาด ในตลอดเกือบ สาม ปีที่ผ่านมา เซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรักสามี จนในวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูก เซฟไม่เคยตัดสินใจที่จะหายไปไหน ทำอะไรที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งๆที่ในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่มีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งๆที่ปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้นในหลายๆปีที่เซฟอยู่หรือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมา เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของดิวกับพวกเขา และเซฟกับพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตาม ความสัมพันธ์ของเซฟกับใครที่ถูกดึงมาทั้งหมด เป็นแค่คนที่รู้จักกัน สำหรับเซบาสเตียน ลี เป็นชาวไต้หวัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ในเวลาต่อมาเซบาสเตียน ลี ได้เริ่มต้นทำความรู้จักกับดิว อริสราผ่านทางชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนกับแฟนเพื่อนสนิทของดิว จากนั้นทั้งสองก็ได้สานสัมพันธ์เรื่อยมา จนเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะเกิดดราม่าขึ้นในช่วงสั้นๆ เนื่องจากความเข้าใจผิดบนโซเชียล และหลังจากปรับความเข้าใจกันอย่างเรียบร้อย เซบาสเตียน ลีก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ดิว อริสรา ด้วยการขอแต่งงานกลางทะเลทรายดูไบในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดสร้างความตกอกตกใจอยู่ไม่น้อย สำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของดาราสาวดิว อริสรากับสามีหนุ่มเซบาสเตียน ลี หลังถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันแล้ว และเหมือนยิ่งเป็นการตอกย้ำ เนื่องจากในรายการโหนกระแสที่ดิว อริสราได้โฟนอินเข้ามานั้น เจ้าตัวได้พูดถึงสามีในบางช่วงบางตอนว่าไม่ได้ปรึกษาเขาไม่ได้มานั่งรับรู้เรื่องนี้ ในมุมของหนู หนูว่ามันมีแค่ตัวหนู หนูเป็นคนก่อปัญหานี้ขึ้น อีกอย่างสามีเขาไม่ได้รับรู้ ส่วนตอนนี้เขารับรู้แล้ว เขาก็มีครอบครัวของเขาที่มันเป็นระบบครอบครัวเขา ส่วนตัวหนูเองก็ต้องดิ้นรนต่อไปเอง ดังนั้นสิ่งที่หนูคาดหวังอย่างเดียวเลยจากสามี คือขอให้รักและดูแลลูกอย่างดี ในเวลาต่อมาเซบาสเตียนก็ได้ลบรูปภาพทั้งหมดออกจากอินสตาแกรมภายในระยะเวลาไม่นาน ทั้งนี้ทางด้านเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าวได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ลอยแพแย่มากผู้ชายแบบนี้ ถ้าเรื่องนี้ส่วนตัวซ้อเห็นใจดิวนะ มีผัวเยี่ยงนี้ พร้อมกับย้ำว่าเหยียบไว้นะคะ เรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ดิวมีปัญหาตอนนี้ แต่ผู้ชายใช้โอกาสนี้ปล่อยเบอร์ จากนั้นเพจดังกล่าวยังได้โพสต์ภาพเซบาสเตียนนั่งเครื่องบินที่นั่งปกติและเขียนแคปชั่น ด้วยบอกว่าปิดตำนานสามีนางรวยมากนะ เมื่อความจริงปรากฏต่างคนต่างหลอก ต่างคนต่างบอกว่ารวย เซบาสเตียน ลี กับการนั่งชั้น Economy Class ที่ไม่ใช่ First Class และพิมพ์ในคอมเมนต์ต่อว่าทุกอย่างคือการเช่า บ้านรถและคอนโด ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง อย่าด่วนตัดสินคนจากภายนอกที่เราเห็น สอง บางทีคนภายนอกอาจจะคิดว่าชีวิตคู่ดูสวยหรู สาม เป็นสามีภรรยากันแต่กลับไม่รู้เรื่องปัญหาของภรรยาหรือไม่รับรู้กันแน่ สี่ ชีวิตคู่สวมหน้ากากเข้าหากัน ต่างคนต่างหลอก ต่างคนต่างบอกว่ารวย ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ